ยืดมันขึ้นไปให้มัน
สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT นะครับ ตอนนี้มาเจอกับ Surface Pro สี่ นะครับผมเครื่องนี้นะครับมีอาการคือตัวคีย์บอร์ดนะครับ
ไม่เสร็จเลย
Type Cover เนี่ยใช้งานไม่ได้นะครับ เปิดมาเนี่ยก็ไม่มีแสงกดอะไรก็ไม่ได้เลยนะครับ ทีนี้ผมก็ทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา test กันดูก่อนนะครับ แล้วผมจะไปบอกนะครับว่าจุดซ่อมเนี่ยซ่อมตรงไหนไปบ้างนะครับ
พี่ฮาร์ดเคยลง OS เครื่องยังไง
อย่าง
กดเปิดเครื่องนะครับ ให้ขึ้นรูปโลโก้ Surface
ที่มีทูไปคุยกับพี่ไก่ปะ
อืมเป็นไงบ้าง แสงไม่รอดเลยนะพี่
ขึ้นมาแล้วนะครับ
พี่ไก่บอกว่าทำได้
ใช่ป่ะแสงไม่รอด
อันนี้เครื่องนี้ติด BitLocker อยู่นะครับ
ทำได้แต่ยังไม่เคยทำนะ
อ่า ตอนนี้ไฟ backlight ที่ตัวคีย์บอร์ดนะครับขึ้นมาแล้วนะครับนี่
เนี่ยพี่แสงไม่รอดเลยนะ
ไฟ backlight จะเป็นไฟแสงสีขาวๆนะครับ ส่วนตัว cursor เนี่ย
เฮ้ยแต่เมื่อวานเรา test กันอยู่แสงยังรอดอยู่เลยพี่จำได้ป่ะเมื่อวาน
ตัว cursor ก็สามารถใช้งานได้นะครับนี่
เฮ้ยเมื่อวานนี้ก็คุยกับพี่อยู่นะ ที่ผม
ตรงเนี้ยนะ
ใช่ที่ผมเอาให้พี่ดูไงว่าแสงรอดอ่ะ
ใช่อันนี้เหรอ
ที่ผมเรียกเรียกพี่แอมอ่ะพี่แอมมาดูดิพี่แสงมันรอดนะที่แบบที่พี่จะถอดจอตรงเนี้ยมาใส่
ก็ วิธีแก้นะครับ
มันใช่อันนี้เหรอ
ใช่อันนี้แหละ
อันนี้จะเป็นตัว schematic นะครับผม
ใช่ใช่ แต่พี่พี่ทำแสงไม่รอด
ตัว schematic อ่า วิธีแก้เนี่ยทำการเปลี่ยนตัว ยู เจ็ดสามศูนย์หนึ่ง นะครับเป็นตัว
พี่
ไอ ซี ที่ผลิตไฟตัวไฟ ห้า โวลต์นะครับ ที่ไปเลี้ยงตัว Type Cover ก็คือตัวนี้นะครับ
ไม่ไม่ตัวเสีย
ทำไมถึงเปลี่ยนนะครับ ตอนแรกเนี่ยไฟมัน
แต่ที่พี่บอกว่าต้องต้องลุยงานจริง
มันออกไปหนึ่งจุดแปด โวลต์นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ย
ไม่ลุยงานจริงไม่
เฮ้ย
ถ้ายังไม่ได้ต่อ Type Cover ไฟมันจะยังไม่ออกนะครับ แต่ว่าอันนี้คือไฟมันออกไปรอแล้ว
ตอนนั้นที่คุยกันกับพี่แอมว่าแบบเฮ้ยพี่งานเราแกะอะไรเงี้ย
นะครับผม อ่ะแล้วอันนี้ มันอยู่ในส่วนไหนของตัวเมนบอร์ดนะครับ
ถ้าไม่ถ้าเป็นงานเราเอง ไม่ไม่ค่อยแต่ถ้าเป็นงานลูกค้าเริ่มเข้ามา
ผมยกตัวอย่างนะ อ่ะ อันนี้เป็นบอร์ด
แล้วพี่แอมลง OS ลง Windows อะไรได้ยัง
บอร์ด Surface Pro สี่
ไม่รู้
นะครับ
ฮะ
จุดที่ผมเปลี่ยนไปเนี่ย
อย่างเดียว
ก็คือจะให้ดูก่อนนะครับ
มันในนี่
เหมือนต้องทำนะ
ตัวที่
มัน basic สุดแล้ว
ทำการจ่าย
สำหรับ การซ่อมอ่ะ
จ่ายไฟไปที่ตัวตัว dongle นะครับ ก็คือตัว
อืม
แถบด้านล่างเนี่ย มันก็คือชุดนี้นะครับ
โอ้โหอย่างนี้เลย
ชุดนี้เนี่ยก็มาจาก
เออ
ทาง ไอ ซี ด้านนี้นะครับซึ่งมันมีไฟรั่วขึ้นมา
เฮ้ยโทรศัพท์มา
หนึ่งจุดแปด โวลต์ แต่ว่าตัวที่ผลิตไฟเนี่ยจะอยู่ทางด้านหน้า ก็คือ ตัวนี้ นะครับ ซ่อนอยู่ด้านล่างนี้อ่ะ
อ่า ครับผม
ตำแหน่งจะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นตัว ไอ ซี ที่ผลิตไฟ ห้า โวลต์ ของตัว dongle นะครับ
มันติดมากับจอมันนะต้องต้องแกะจอคุณออกมาแล้วก็ไลท์แอร์ออก
ของตัว Type Cover ตัวนี้ ก็ทำการเปลี่ยนตัวนี้ไป
แล้วก็เปลี่ยนไป
ทีนี้
งานสวยกว่า
ผลลัพธ์ที่ออก
ใครทำอ่ะ
ที่ออกมานะครับ ก็สามารถใช้งานได้ปกติ
ใช่ใช่
โอ้โห
นะครับ
มันเปลี่ยนมากี่ตัวแล้วพี่แอม
แต่ว่าต้องเช็คให้ชัวร์นะครับ
เปลี่ยนเครื่อง
ว่าตัวคีย์บอร์ดเนี่ยไม่ได้เสียนะครับต้องลองหาตัวอื่นมาด้วยนะครับถ้า
นี่ เครื่อง นัดก็เปลี่ยนเครื่องใช้อยู่อะ
ลูกค้าที่
เปลี่ยนอะไร
มีอาการเดียวกันนะครับ ลองเช็คตัวคีย์บอร์ดก่อนนะครับอันดับแรก
เละเลย โหพี่กว่าจะมีวันนี้
เป็นตัวแรก
เยอะ
ถ้า
อ๋อ
คีย์บอร์ดตัวอื่นก็ยังใช้งานไม่ได้เนี่ย
อ๋อไม่มีใครมาเอา
ก็มาให้ที่ร้าน
ๆวันนี้ไม่มีคนไอ้
ลองซ่อมให้ดูก่อนก็ได้นะครับส่วนรายละเอียดเนี่ยก็เดี๋ยว
ไม่ป่าไม่มีคนอยู่
ติดต่อกัน
อืม
ทางหลังไมค์นะครับ
มาไม่ได้
ถ้าใครมีปัญหาเนี่ยก็สามารถ ทักมาสอบถามก็ได้
ได้
หรือว่าจะส่งเครื่องเข้ามาให้ซ่อมก็ได้นะครับผม
แต่เขาให้เปิดร้านให้
ช่องทางการติดต่อเนี่ยก็จะอยู่ทางหน้าเว็บไซต์ Smile IT Service นะครับ แล้วก็ทาง บนแฟนเพจ Facebook Smile IT Service
จอดรถหาจะเจอไหมไม่กล้าขับ
นะครับผม ส่วนหน้าร้านนะครับของ
กลัวเจอ
Smile IT Service เนี่ยจะมีทั้งหมดห้าสาขานะครับตอนนี้
ถ้าไปกลับบ้านเราจะกินหมูกระทะ
มีที่
บอกยัง
Mega Bangna นะครับ Terminal Asok Union Mall ลาดพร้าวนะครับ
ไปกินหมูกระทะไหมไปเอาเพื่อนพี่
ไม่เอาเราเอง
The Mall บางกะปิ แล้วก็ที่สำนักงานใหญ่อยู่ที่ประเวศนะครับผมทั้งหมด
ไม่ชอบหมูหมัก
ห้าสาขา
ไม่ต้องหมัก ซื้อหมูโลตัส
ก็สำหรับวันนี้นะครับ ช่างเป้ก็ขอ สรุป
ไม่มีกระทะไหม
งานซ่อมนะครับ Surface Pro สี่ อาการ
เอาที่นี่ไป
คีย์บอร์ดใช้งานไม่ได้นะครับ
ที่นี่
ไว้เพียงเท่านี้
ก็มันกระทะหมูกระทะ
โอเคเดี๋ยวเจอกัน ใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
ที่นี่สองอัน